แสดงธรรมสู่กันฟัง ขอใช้ที่นี้ให้เป็นการแสดงธรรมพูดความจริงต่อกัน อย่าได้ทำมาอื่นเลย หลวงตาไป งานต่างๆ4 วัน 5 วัน ไม่มีโอกาสแสดงธรรมเลย ทำแต่อันอื่นเป็นพิธีกรรมไป บางงานเนี่ยลงทุนเป็น10 ล้านขึ้นไปแต่ว่าเป็นพิธีไปซะ ไปฉลอง พัดยศ สมณศักดิ์ของท่านเจ้าคุณเมืองเลย งานใหญ่โต เฉพาะของถวายพระเนี่ย แต่น้อยก็ไม่ต่ำกว่า2 ล้านบาท พระแต่รูปก็ไม่ต่ำกว่า10,000 กว่า 20,000 บาท การงานอื่นๆมากมายพระไปร่วมงานก็ไม่ต่ำกว่า 300-400 รูปผู้คนไปก็ไม่ต่ำกว่า 1,000-2,000 คน ทุ่มเทกัน ใหญ่โตแต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสแสดงธรรม และไม่มีใครแสดงธรรมไม่แต่พิธี ศาสนพิธีกัน นั่นจึงใช่ที่นี่แหละเป็นที่แสดงธรรม ที่อื่นก็ไม่เหมาะ ที่นี่เหมาะที่สุดเลย แล้วก็ประสงค์จะให้เป็นเช่นนั้น ท่านที่มาที่นี่ก็ ให้มีโอกาสได้ฟังธรรมกัน อย่าได้ทำมาอื่นและมีโอกาสศึกษา มองดู ความถูกต้องของทั้งหมด ที่นี่เขาเจริญสติกัน การเจริญสติการมีสตินี่ มันไม่ให้ค่าเลยถ้าเป็นสติจริงๆไม่ให้ค่าเลย ความหลงก็ไม่มีค่าความรู้ก็ไม่มีค่า มันก็รู้ซื่อๆหลงซื่อๆธรรมดา ความทุกข์ก็ไม่มีค่าความสุขก็ไม่มีค่า มันสุขเฉยๆมันทุกข์เฉยๆมันไม่ใช่เรื่องของเราที่ไปเกี่ยวข้องให้เป็นความสุขความทุกข์แต่ความสุขความทุกข์นั้น เรามารู้เฉยๆสติจะเป็นเช่นนั้นเป็นตัวเฉลยคือเข้าถึงภาวะความรู้ซื่อๆ อย่างนี้ แล้วก็มาศึกษาภาวะอย่างนี้ลองดู ในโลกนี้มันมีรสชาติมันมีค่ามาก บางทีก็เงินก็มีค่า ถ้ามีเงินก็มีค่าเป็นความสุขถ้าไม่มีเงินก็เป็นค่าเป็นความทุกข์ก็ให้ค่ากันไปแล้วก็เป็นสมมุติบัญญัติไม่ใช่ปรมัตถสัจจะ ความทุกข์ความสุขต้องปวงที่เรา หากันที่เรากลัวกัน มันก็ไม่จริงสักที ความทุกข์ก็ทุกข์แล้วทุกข์อีกความสุขก็สุขแล้วสุขอีก หิวความสุขกลัวความทุกข์ก็หนีไม่พ้น เราจึงมารู้ซื่อๆซะ มาก็แสดงให้เราเห็นอยู่ต่อหน้าต่อตานี้ ในภาวะเช่นนี้ เราไม่ต้องไปถามผู้ใด เราถูกหลอกหลายครั้งหลายคราวให้เป็นสุขเราถูกหลอกหลายครั้งหลายคราวให้เป็นทุกข์ ทั้งๆที่มันเป็นเช่นนั้นเราไม่เห็นความเป็นจริงของสิ่งต่างๆเราจึงมารู้ซื่อๆเนี่ย ให้มันลบศูนย์ซะ ที่มันเป็นสุขเป็นทุกข์ เหลือศูนย์ไม่มีค่า สำหรับเราเลยในโลกนี้ แต่ก็ใช่สมมุติบัญญัติต้องพูดว่าสุขว่าทุกข์ เป็นสมมุติบัญญัติมาพูดกัน ถ้าพระพุทธเจ้าพูดว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น มีแต่ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่มีแต่ทุกข์เท่านั้นดับไป เพราะอะไรเพราะไม่เห็นซื่อๆเนี่ย ก็ไม่จริงไปอย่างนั้นไม่ใช่เราไปเอาความทุกข์ไม่ใช่ไปเอาความสุขแล้วหนีความทุกข์ เมื่อมีสุขมีทุกข์เมื่อมีสุขอยู่ก็มีทุกข์อยู่ เมื่อมีทุกข์ก็มีสุขอยู่ ก็เลยมีค่าเป็นบวกเป็นลบชีวิตเรา มันเป็นชีวิตที่บวกที่ลบอยู่ตลอดเวลา ให้มันเหลือศูนย์มาก็ไม่มีอะไรที่ไปบวกไปลบอีก เราจะมามีสติดู ให้ดีๆน่าหัวเราะมันนะโลกเนี่ย เมื่อเราชำนาญตรงนี้แล้วนะ แล้วก็เหนือเกิดแก่เจ็บตายได้ ถ้าไม่ชำนาญตรงนี้ไม่หลีกทางตรงนี้แล้วมันก็ไปชนกับความแก่ความเจ็บความตายเป็นภพเป็นชาตินับไม่ถ้วน เกิดดับเกิดดับกับภาวะต่างๆที่มันมีอยู่ ภาวะก็มีอาการของกายมันก็มีอาการของใจมันก็มี อย่าให้ค่ามัน บางทีไปเอาอาการว่าเป็นตัวเป็นตน เห็นไหมมันหลงเห็นไหมมันรู้เห็นไหมมันผิดเห็นไหมมันถูกเห็นไหม เวลามันหลงเป็นยังไง เวลามันรู้เป็นยังไงเวลามันผิดเป็นยังไงเวลามันถูกเป็นยังไง เวลามันสุขมันทุกข์เป็นยังไง ก็มีหลักอยู่แล้วได้ยินมานานแล้ว กายก็สักว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ก็บอกอยู่พุทธเจ้าบอกมานานนาน เวทนาที่เป็นสุขเป็นทุกข์ก็สักว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา จิตที่มันเป็นใหญ่เป็นโต สำเร็จแล้วที่ใจ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้ามันก็ไปคือว่าจิตไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ถ้าตรงที่มันสำเร็จ ที่เป็นสมมุติบัญญัติมันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวเราเขา ถ้าเป็นปรมัตถสัจจะมันไม่เป็นไรมันเป็นซื่อๆของเขา ตลอดทั้งธรรม ที่เป็น สุขเป็นทุกข์เป็น ความสงบความฟุ้งซ่าน เป็นกุศลเป็นความฉลาดเป็นอกุศลคือความโง่มันก็เป็นธรรมดาเฉยๆมันไม่ใช่เป็น จริงจังอะไรแล้วก็เห็นซะ ให้มันหลุดออกไปซะ เมื่อหลุดตรงนี้แก้โซ่ตรงนี้ไขกุญแจตรงนี้มันก็ไปได้ ไปสู่ความไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายได้ เราจึงอาศัยสถานที่นี้มาพูดเรื่องนี้มาทำมาศึกษาดู คนอื่นท่านทั้งหลายรู้มากแล้วจะเป็นอาชีพการงานหน้าที่รอบ พอตัว ถือปากกาปากเดียวไปหางานทำก็ได้ หรือไม่ต้องถืออะไร เหมือนหลวงตาไปอยู่ สหรัฐอเมริกา เขาไม่ได้หอบหิ้วเลยไปบ้านเขาก็ไม่มีเขาไม่เอา บางทีพ่อแม่มอบบ้านให้สมบัติไทยให้เขาเขาไม่เอา คนไทยที่เป็นหมอไปอยู่ที่นั่น วัดตั้น เอาทรัพย์สมบัติมากมายไว้ให้ลูก ลูกมันเรียนรู้มันรู้ความรู้ไม่เอาเลย ซื้อคฤหาสน์ใหญ่ๆหลายหลังให้ฝรั่งมาเช่า ก็เจ็บเงินเจ็บทองก็เงินได้ทอง ลูกมันมีความรู้แล้วไม่เอาอะไร มันว่ามันขี้เกียจเสียภาษี เขาเดินไปตัวเปล่า สามารถอยู่โลกไหนๆก็ได้เขามีความรู้เขาเลยไม่กลัว ไม่ต้องมีบ้านอะไรไม่ต้องมีอะไร มีความรู้มันถึงขนาดนั้นแล้วนะคนน่ะ มีแล้วคนที่ พอตัวในลักษณะแบบนี้ ไม่ลำบาก เพราะอะไรเพราะมีการศึกษา หลักสูตรสำเร็จสูงสุดในโลกนี้ บางคนมีปากกาปากเดียว บางคนมีกรรไกรอันเดียวหากินตลอดชีวิต ตัดเสื้อผ้า ไม่ต้องมีอะไรทุกวันนี้มันพัฒนาไปแบบนั้น แต่ว่ายังมี ทุกข์ไหมมีสุขไหม เขาปล่อยคว้าหาความสุขเขาหนีความทุกข์ อะไรที่เขามองว่าเป็นทุกข์เขาก็หนีไปเรื่อยๆไปเจอกับความแก่ความเจ็บความตายจะหนีไปยังไงวะนะมันก็จนตรงนั้นเอง มันปิดประตูตรงนั้นออกไม่ได้ แม้เขามีความรู้มากมายเขาออกตรงนั้นไม่ได้ เป็นสัจธรรมที่ตรงนั้นเขาไม่รู้ ว่าเรารู้วันนี้ มันหลงก็หลงซื่อๆมันรู้ก็รู้ซื่อๆมันทุกข์ก็ทุกข์ซื่อๆมันสุขก็สุขซื่อๆคำว่าซื่อๆมันไม่คล้องแวะ ถ้ามันสุขมันก็ไม่ซื่อแล้ว ถ้ามันทุกข์ก็ไม่ซื่อแล้วมันคล้องแวะ ไปเกาะอยู่กับความสุขคล้องแวะไปเกาะอยู่กับความทุกข์ มันก็เป็นอย่างนั้นชีวิตเรา มาเห็นมาดูจริงๆดูสิ มาดูจริงๆให้มันเห็นต่อหน้าต่อตาเราเนี่ย แล้วมันก็ไม่อยู่ที่ไหนมันก็อยู่ที่เรา พอมีสติมันก็เห็นทันทีแหละมันฉายออกมาให้เราเห็น มันหลงมันรู้มันผิดมันถูกอ้าวเราก็รู้ซื่อๆไป ก็แต่ตั้งให้ถูกให้เกิดความถูกต้อง อยู่โดยชอบการอยู่โดยชอบคือรู้ซื่อๆ ภิกษุทั้งหลายเมื่อพวกเธออยู่โดยชอบ โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์เลย ถ้าอยู่ไม่ชอบแม้แต่อยู่กับพระพุทธเจ้าก็ไม่มีอรหันต์เกิดขึ้นนะ คืออยู่โดยชอบคือรู้ซื่อๆนี่ไป รู้ซื่อๆไป ง่ายไหมโอ้ยง่าย อันง่ายเป็นไงพวกเขาว่าซื่อๆมันง่ายดีแต่ว่ามันไม่ซื่อ เวลามันทุกข์ก็เอา แสดงออกเวลามันสุขก็แสดงออก ลองให้มันเหนือสักหน่อยดูสิมามีสติซื่อๆยกมือรู้ซื่อๆไป กิริยาที่รู้ซื่อๆมีขั้นมีตอนมี การประกอบมันขึ้นมาทำมันขึ้นมาได้ไม่อดไม่อยาก มีตลอดไป ในความทุกข์มันก็มีความซื่อๆในความสุขมันก็มีความซื่อๆในอะไรต่างๆมีความซื่ออยู่ตรงนั้น ตรงไหนมีอะไรมีซื่อๆอยู่ตรงนั้นทั้งหมดในโลกเนี่ย มันมีอยู่ที่ทุกทางภาวะซื่อๆตัวเนี่ยเจ้ายังไงพวกเรา ทำไมไม่ให้เกิดภาวะแบบนี้ขึ้นมากับตัวเอง มันจะไม่เนิ่นช้า มันไม่มีอะไรที่ถามไม่มีอะไรที่จะหาไม่มีอะไรที่ตอบคำพูดก็ไม่มี มันก็รู้ซื่อๆแล้ว ภาวะซื่อๆแล้ว เพราะนั้นจงมาฟังเรื่องนี้กันมาทำเรื่องนี้กัน อย่าให้ที่นี่ไปทำมันอื่น หลวงตาไป4 วันไม่ได้อยู่นี่ ไม่ได้เข้าถึงภาวะซื่อๆเลยทุกคนก็เอา หมุนติ้วไป หน้าดำความเครียดเพื่อจะเอาเรื่องไปทำเรื่องนี้ บางคนต้องวิ่งเอา ทำงานทำการ ต้อนรับผู้คนทั้งหลาย บางคนมาตั้งโรงทาน เป็นละร้อยโรง มาจากต่างประเทศก็มี เพราะอาจารย์เจ้าคุณ เป็นผู้ที่มีชื่อเสียง ในด้านธรรมะ แต่คนก็มาช่วย ให้ออกหนีจากธรรมะไป ด้านโรงทานเนี่ย แล้วแต่จะกินอะไรติดป้ายขึ้นป้าย โรงทานบริษัทนั่นโรงทานธนาคารนี่โรงทานที่โน่นที่นี่ตั้งขึ้นมา บิณฑบาตก็ใส่รถเข็นมาเป็น หลายพันตัน บิณฑบาตเทบาตแค่นี้ไปถึง ศาลาหน้าเนี่ยถ่ายบาตร4 ครั้ง อาหารการกิน แล้วก็กินแค่อิ่มแล้วคนก็ไปทำสาจนมากมาย มันก็เลยเสียเวลาไป ก็เราจะมาศึกษาแบบซื่อๆเนี่ย ไม่ต้องเสียเงินเสียทองไม่ต้องคู่ดีคู่จอ นั่งอยู่ นอนอยู่ยืนอยู่เดินอยู่อยู่ที่ไหนก็ซื่อๆได้ ไม่เลือกการไม่เลือกเวลาภาวะซื่อๆเลย ยากไหมที่พูดอย่างนี้หลวงตาก็พูดเล่นๆไปเฉยๆนี่แหละเอ้าก็เล่นๆนั่นแหละของไม่มีค่าไปทำจริงกับมันก็เล่นๆไปหัวเราะมันไป มันก็ไม่มีอะไรอย่างนี้มันมีค่า กายก็มีค่าเวทนาก็มีค่าจิตก็มีค่า ให้ค่าอะไรทุกอย่าง สมมติบัญญัติ ขึ้นมาก่อขึ้นมาให้ค่า เป็นอย่างนั้น ก็จะมาช่วยกันเถอะพวกเราวันนี้ก็มี พวกศิลปิน คณะศิลปินมาที่นี่ อีกทุ่มหนึ่งหลวงตาก็จะไปพบกับคณะนี้ประมาณ40คนที่ศาลาหน้าก็มาคิดช่วยกัน อันหลายๆอย่างที่เราจะช่วยกัน ให้มันเข้าหาภาวะซื่อๆมันจึงจะอยู่รอดโลกเนี่ย ป่าไม้ร้องไห้แม่น้ำลมป่วย เป็นดินเป็นอัมพาตอากาศเป็นพิษเพราะมันไม่ซื่อๆมันก็กระจายไปทั่วเลยเดือดร้อนไปทั่ว แทนที่ป่าไม้ก็เป็นป่าไม้ มันก็ร้องไห้ซะ ไปป่าเผาคนทำลาย แม่น้ำลงป่วยที่จะเป็นแม่น้ำซื่อๆแม่น้ำก็ต้องใช้น้ำอาบเปลี่ยนกินได้ดื่มได้บริสุทธิ์ช่วยมนุษย์ช่วยสัตว์นี้ก็ป่วยไปแล้วเน่าไปแล้วเพราะมันไม่มีคนใช้น้ำไม่ใช่ใช้ซื่อๆเพื่ออะไรเยอะแยะ มันก็เลยเป็นโทษ จะมาช่วยกันให้มันเข้าสู่ภาวะซื่อๆชีวิตเราถ้ามีความซื่อแล้วมันไปใช่อะไรก็ถูกต้อง ไม่เป็นอื่นไปเป็นป่าเป็นดินเป็นน้ำเป็นอากาศไป ในชีวิตเราก็เหมือนกันถ้ามันซื่อๆแล้วก็ ไม่ยากอะไรลัดนิ้วมือเดียวง่ายๆ แต่นี่มันยากเกินไปนะแล้วก็ต้อง อาศัย ปัจจัยสี่ปัจจัยห้า มันไม่ใช่ภาวะ อันภาวะซื่อๆเนี่ยมันก็เกิดปัจจัยสี่ปัจจัยห้าได้อย่างง่ายได้ ถ้าไม่ซื่อๆมันเกิดได้ยาก เพราะบุหรี่ก็สูบมันไม่ซื่อๆเหล้าก็ดื่มเที่ยวเตะเล่ร่อนฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยมันก็เลยไม่ซื่อๆแทนที่จะมาใช่เป็นปัจจัยสี่ มันไม่ใช่ปัจจัยสี่ มันเกินนั่นไป เอาสวยเอางาม เอายี่ห้อไปซะไม่ซื่อๆแล้ว เป็นเช่นนั้นในโลกนี้